ติดใจแกงฮังเล สูตรไม่ใส่ถั่ว สูตรเด็ด ทำง่าย อร่อยด้วย กลิ่นหอมๆของแกงฮังเล หอมยั่วใจมากๆเลย และนี่ก็คือ วัตถุดิบที่สำคัญ เริ่มกันที่ผงฮังเล พริกแกงเผ็ด กระเทียมและหอมแดง มะเขือเทศและขิง น้ำมะขามเปียก กระเทียมดองและน้ำตาลดอกมะพร้าว ซีอิ๊วขาวและซอสปรุงรส หมูสามชั้นและสันคอ อันนี้ละเด็ดเลย เรามาเริ่มกันที่ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในกระทะ ค่อยๆใส่ส่วนผสมลงไป พวกซอสปรุงรส หรือว่าน้ำตาล เราสามารถเติมได้ในตอนท้ายหลังจากที่หมูเริ่มสุกแล้วและนี่สำคัญเลยใส่ลงไป ผงฮังเล เราเลือกใช้ตำรับพม่า น้ำตาลดอกมะพร้าวก็ช่วยเพิ่มความหอมหวานกลมกล่อม น้ำมะขามเปียก อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไป และนี่กระเทียม หอมแดง ใส่ลงไปเลย ตามด้วยมะเขือเทศ และขิง ค่อยๆคลุกเคล้าส่วนผสมที่เราใส่ในกระทะให้เข้ากัน อย่าลืมใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้น มือจะเลอะเลย ค่อยๆคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะหมักไว้ประมาณสองชั่วโมง การหมักไว้สองชั่วโมง จะทำให้เนื้อ และเครื่องซึมเข้าด้วยกัน และได้น้ำออกมาแบบนี้ เทน้ำลงไป ตั้งเตาอุณหภูมิไฟประมาณอ่อนถึงกลาง ระหว่างที่ตั้งไฟนั้น เราจะค่อยๆเคี่ยวหมู เคี่ยวไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จนกว่าหมูจะเปื่อยนุ่ม ตอนเคี่ยวอย่าทิ้งเตาไว้นานเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ก้นหม้อไหม้ได้ รสชาติจะไม่อร่อยเลยแหละ เป็นยังไงล่ะ กลิ่นหอมมาเลย ถ้าใกล้สุกแล้ว เราสามารถชิมและปรุงรสเพิ่มได้ แกงฮังเลจะมีสามรสชาติด้วยกัน ก็คือ เปรี้ยว หวาน เค็ม หลักๆสามรสนี้ ใครชอบรสไหนนำ จัดไปเลยจ้า ข้าวพร้อมแล้ว แกงฮังเลก็พร้อมแล้ว หิวแล้วล่ะสิ ตักแกงฮังเล ค่อยๆตักเลือกเนื้อลงไป บนข้าวขาวๆ หืม หิวแล้วสิ แกงฮังเล ทำง่าย อร่อยติดใจ ใครๆก็ทำได้ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีตามนี้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า ติดใจ ติดใจ